สบายดีอีกรอบสบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นเป็นโค้งแล้วพี่น้อง นี่ ไฟก็คือเก่าพี่น้องจะจวดจิตเจียดจังแน่ใดดอก ว่าแล้วมันห่าง พี่น้อง เบิ่งทางนี้พี่น้อง ยายอ้วนเพิ่นสิไปไสพี่น้องมาสู่สาวพรทิพย์ไปไส มาเบิ่งยายอ้วน ปาดเถอะ พี่น้อง ผักยายอ้วน
ถ้าพอดบ่ไล่ดอกพี่น้องเอ้
ผักยายอ้วนเพิ่นสิมาสู่สาวพรไปขายอยู่ไสเด้เนาะ
ย พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันค่าบัตรเติมเงิน
ยายอ้วนสิไปขายผัก
สบายดีพี่น้องยายอ้วนที่ไปตลาดอีกแล้ว
ไปตลาดใจ
ตลาดพ้นทันนะคำ
ไปตลาดอีกแล้ ว
คือหัวแอกแอก
ห่วยบ่หัวเนี่ยได้เอ่ยไปแต่ตลาดนะแต่ขายแต่พักตลาดได้ก็บ่พลาด
ไป
มื้อนะก็ไปตลาดวันข้านบ้านดงเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ไป
สบายดีพี่น้อง หนังไอ้ยายยายไปบ่ได้ยาย
ตลาดล่องบึงก่อน
ไปค่ะ
ผักมันสิแก่เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยตัดผัก
พัดเพิ่นสิแก่
ขายเหรอ
เพิ่นสิไปกับ
ตัดไปค่ะ
สาวพรทิพย์
ไปกับสาวพรทิพย์มื้อน่ะก็ไปพ้อกันอยู่ตลาดบ้านดงพี่น้อง
เขาก็
สาวพรทิพย์ก็ขายบักพริก
เอาไปสั่นแหละ
สาวเรื่องเพิ่นไปขายหยังสาวเรื่อง
ขายหมกกอกขายหมกผิกแหน่ขายไข่หมดแดง
อืม <laughs>
ว้าว ขายมาดอกมาแดงก็ว้าว
ไข่หมดแดงหมดแดงพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
ว้าวพิษว้าวใหม่เด้อ
พอพี่
ว่า
สิไปขายของ
ต้องมา
บ่ได้มีภัยญาติว้าวเลยน้ำดอกพี่น้องเลย ว้าวพิษขายไข่หมดดอกหมดแดงก็ว่าไข่หมดแดงหมดแดง
ไปหาไข่มดแดงหั่น
นี่เด้
โซ่โซ่โซ่อีกนั่น
เริ่มไปนะเบิ่ง
เออ โอ้ยยันยายอ้วนอยู่ซื้อไปกินเป็นคนแรกนะพี่น้อง
นี่ไข่หมดแดงไข่ออก
อยู่งามขายในใดนี่นะ
แล้วก็ไปหมกขาย
จะบอกเด้อไปบ่มีหมอนดังนี่บ่เคยไปจักเทื่อ
เขา อันนั้นได้อยู่บ้านคุณท่านน่ะเขามีแต่นั่งอันแน่น่ะได้ไม่ได้นั่งพื้นใด
อืม
บ่ได้นั่งพื้นแหละเฮาบ่ได้มีมันก็สินั่งบ่ได้เฮาก็นั่งปูสาดนั่งน้ำขี้ดิน
ไข่มดแดงพี่น้อง อื
เพราะว่าพวกนะเขามีแผงเขาประจำอยู่แล้วของขาประจำเขาขายเนาะเขาก็ต้องนั่งตั้งนั่งเตียงเฮาไปกับ
ม
ปูสาดนี่แหละเนาะพี่น้องนั่งน้ำขี้ดินขี้หยา
เออนั่งมัน
นี่แหละ ตามบ้านนอกของหน้านี่แหละหอยของไปขาย
เอากับผู้กาเข้าแล้ว การยังไว้หลังตามคน
ถามว่าตลาดใช้ถามอีกตลาดบ้านโพนมือใดอีกยายอ้วนสิไปหลอกอีกพี่น้อง ไปหลอกขาย
คือบ่ส่วนยายไล่ไปนำแน่คือบ่ส่วนอาไล่ไปนำแน่
อุ้ยยายไล่นะ คือว่าพักเพิ่นก็บ่ได้ยังบ่ได้หลาย
คนขยันนี่เนาะคนขยันต้องจัดเข้าไปให้ไปทีมเดียวกัน
โอ้ย ยายไล่พักบ่หลายเถอะยายอ้วน พักยายอ้วนเจ้าหน่อยยายอ้วนไปทดลองเบิ่งเจ้าหน่อยมักถั่วยายอ้วนกำลังเป็นช่อมดอกพี่น้อง เก็บมือละ2-3กระสอบอยู่แหละ อันนั้นเป็น
หลายคู่อันนี้
จักลายคู่บ่หันลายคู่ให้หน้าบักใหญ่ๆหนึ่ง เต็มตึงเทิงคู่เทิง ตั้ง
ของไผ่จ่อยฮะควรจะถึงห่างค่ะ
บ่ได้มัก
ไปเก็บหลายเถื่อ
ถั่วตั้งแบบ พักเดียวน่ะเป็นช่อมดอกแล้ว
พี่น้องมีแต่แม่ค้า แต่บ่ฮู้ว่าสิขนมาคือเก่าหรือว่าสิมารถเปล่าบ่ฮู้พี่น้องย้านขนไปขนมา
พอเบาแพงว่าคันไปบ่แม่นมือวันตลาดเลยได้ยินแต่คนเว้าเลยเตะสะ อย่าเอามาเด้อฟังก็จะได้สะแต่หนทาง
เสียเนี่ยก็มาจ่ายแล้วขึ้นกุ้งน่ะได้เห็นว่ากัน
ออกเทสะไปรอบข่าว
ถ้ากินอยู่ขึ้นกุ้งก็สิเก็บดอก
อย่าเอามาเด้อลาวว่าคันบ่แม่นวัดตลาดเต็มเก็บผักเต็มที่ไปบ่แม่นมือตลาดพี่น้องบ่แพงเว้าหยอกคือว่าโอ้
นี่แล้วก็แม่เนาะเอ้ย
พี่น้อง ผักเพิ่นพี่น้องโอ้ตัว โห ผักยายอ้วนหลายแฮงพี่น้องช่วงนี้บ่าวแพงบ่ได้ออกไปดูแล บ่าวแพงก็ยุ่งกับกิจการ <laughs> กิจการแล่นไปแล่นมาแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวแพงก็บ่ได้ออกไปหาสวนหลายมื้อเลย ผักซีบ่าวแพงจักว่าใหญ่เบิดแล้วบ่จัก จังได๋เคยเฒ่าไฟ ได้แล้วบ่ เยี่ยมพี่น้องได้แล้วเขาไปงับไฟมีคนใส่ไฟทั้งนั้น โอเคบาทในงานเฮาก็สิได้เดินหน้าขึ้น ขนาดถูไถไปได้พี่น้องยังได้ซำนี้ เลือด ถูไถไปพี่น้องตอนเช้านะ ว่าไฟมันบ่แห้งคนใส่ไฟหลายเนาะ เอ้ยเฒ่าก็สิ จวด ถ้าขึ้นโค้งแล้วโค้งบ่แพงก็โล่งใจดอกพี่น้องเอ้ย บ่แพงก็สิโล่งใจแน่ ถ้าโครงหลังคาแล้วนี่ ก่อนอื่นบ่แพงก็ขอขอบคุญขอบคุณอีกครั้งเนาะ ทางผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนที่ช่วยเหลือสาวพรทิพย์สนับสนุนมาทั้งช่องบ่าวแพงช่องสาวแพงช่องป้าเหมาเนาะ ก็ ขอขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เบิดสุขุสุคนเด้อ บรรยากาศก็ หน้าสาวพรทิพย์นี่ สิลมแฮงพี่น้อง แม่ค้าสิไปขายของ มีแต่แม่ค้า
แม่ค้าชุดตั้งแต่บ่มีเงินพี่น้องเอ้ยได้มากก็ใส่น้ำมันรถแล้วก็ซื้อกับข้าวก็เบิดเกลี้ยง
แม่น
พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องเอ้ย
เสากินแรง
ตาเนาะ
หาเช้ากินค่ำ
กินแรงไหม
อันนี้ไข่มดแดงนี่ซื้อได้พี่น้องเอ้ย ซื้อมาได้นี่
ซื้ออย่าบอกเด้อสาวพรซื้อไปแล้วไปลุก
บ่รู้ บ่รู้เพราะว่า
ของแนวอัน
มันเหลือข่อยก็สิเอามาให้สร้างกินอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าซื้อก็บ่ได้หลายเนาะประมาณ180เนาะ100กว่าบาทพี่น้องเอ้ย รวมเบิดนะ
ของโลก
อันนี้นะหาเองอันนี้พี่น้องเอ้ยอยากกลัวมานี่นะอยากได้ไข่มดแดงไปเหมือนกับขี้เหล็ก
แนวมันแกงใส่กัน
แม่เนี่ยแกงใส่กัน
น้องเอ้ยสาวพรทิพย์มาแห้งที่ตักหมักได้ต้มฮอตผักเล็กไว้
ใส่หนังเค็ม
แม่บอกแม่กินแต่ผักเล็กเพิ่นว่าสาวพรทิพย์กินบ่ข้าวว่าแต่สิหาไปผักขี้เหล็กให้กินบ่ไหวเจ็บคอ
แม่บ่แพงว่าถือเขาไปสิไปซื้อปิ้งไก่ว่าซั่นซับพอนก็เลยว่าเอาบ่แกงขี้เหล็กว่าซั่นบ่เราเจ็บท้องเรา
พี่น้องพี่น้อง ให้สาวเรื่องดูแลยายอ้วนดีๆเด้อ
จะไปดูแลไป
ไปขายของซอยยายอ้วนให้มันเบิดเด้อ
ดูแลหญ้าดีๆเด้อ ดูแลหญ้าบ่ปลื้มเนี่ยบ่เอาเป็นลูกไผ่เด้ ไปกันเด้อพี่น้องเด้อสบายดีบ่สุขุสุคนเนาะ
ขายดีขายไว้
อุ้ยตกใจ
มันงาม
อืม
มันงาม
นี่เราเคยนำ
ไปนั่ง
เอาใส่ทางใดบัด
เขายังบ่ทันได้หอดขาย
ถือเอา
อันหนึ่งจะใส่ดาบ
พอติดเป็นกิโลก็ต้องเอาซิ่งไปสั่งเดี๋ยวเขาเจ้าอยากได้ลาย
พี่น้องเตรียมตัวสิพากันไปแหละ
ไม่ลง
เป็นโลก
นะ
คันเข้าบ้านพ่นสิได้
โลอะนะ
ยายอ้วนเนี่ยปุ้ยพกผ้านักขนาดเนาะเต็มทั้งหน้าทั้งหลัง ก้นผัดใหญ่เพราะแห้งและพักผัดยังมาหลายอีกอยู่
ซื้อตัวน่ะให้เล่าติ ตัวกระตาน่ะให้เล่า ซื้อเปิ้
จนสิบ่เบิดหม่องนั่งพุ่นแหละเนาะพี่
แม่เอาในกระสอบไปปูหนัง
ว้ายขาน้อยนี่นั่งสาดได้
มันด่าไปนั้น นี่สาด
ยายอ้วนพกยังไปไหนพี่น้อง พกสาดไปปูยายอ้วนติบเข่าน้ำปุ
ติดเข่าหน้า
้
ถ้าว่าสาดทับ
ยครบสูตร ให้กว่าสิไปข้างคืน แค่ไปจนสิค่ำเลยพี่น้องอันนี้นะ
เอากระสอบไปปู กระสอบก็ได้บ่หาแต่สาดก็ได้ แม่ลูกเอ้ยแม่ นี่บ่มีลูกแม่บ่มีเงิน
ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยหาขายของ
เมื่อนี้แม่เสียแต่พืชแต่พืช
ไปยายอ้วน
เปลี่ยนอันตีนรถ นอกตีนนอกโลเบิด400-500 บาทพี่น้องเอ้ย
อย่าพาลงเด้อ
มีบ่ไปขายไข่มดแดงมันนี่เบิด500 กว่าบาทแล้วมัน
บ่คุ้มดอก
ทำเหียเลย ไปจ๊อก
โธ่พี่น้อง
แล้วไปใช้เลย
ระวังเด้อ ไปก่อคันเร่งภาษีไปวิ่งๆซะ ไปแล้วพี่น้องยายอ้วนเต็มไปแล้วพู
เอากระสอบนี่ ในช่องบอลนะ กระสอบเยอะ
ไปแล้ว
ผัดข้าวกระตา
สาวพรทิพย์กับสาวเรื่องก ำลังสิไปพี่น้อง
ใส่ ไปนั่งเลย มีหมักกอกมีหมักเพชรพี่น้องเอ้ยมีไข่มดแดงมีผักขี้เหล็ก ไปทางใดสองนั่นเลย ที่โคกของตลาด
เอาพี่น้องมาฮอดอีกกับบ่แพงก็สิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แหน่เด้อ สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง
มือเดียวพี่น้อง
สบายดีพี่น้องวันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงนะขอบบุญขอบคุณ FC ทุกคนที่คอยให้กำลังใจและก็สนับสนุนเด้อสบายดีสบายดี